สวัสดีครับแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United ของเรานะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศที่เมืองไทย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร หรือว่าต่างจังหวัดนะฮะ โอ้โห อุณหภูมิลดลงแบบหนาวนะฮะ หลายต่อหลายคนอาจจะชื่นชอบนะครับ อากาศหนาวแบบนี้นานๆทีจะมาเยือนนะฮะ บางคนก็อยากจะซึมซับสภาพอากาศหนาวๆแบบนี้นะฮะ ยังไงแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วก็โควิด สิบเก้า มันอาจจะแพร่ระบาดในช่วงนี้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ อย่าไปในที่พลุกพล่านนะฮะ ใส่แมสแล้วก็พกเจลล้างมือตลอดเวลานะครับ ด้วยความเป็นห่วงใยจากเอ่อเมืองทองทีวีของเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้สโมสรกิเลนผยองของเราอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในข่าวโซเชียลมากมาย ก็เป็นว่าเป็นธรรมดาฮะของทีมฟุตบอลนะครับ ถ้าเกิดใครตามติดสโมสรกิเลนผยองของเรามาอย่างยาวนานก็น่าจะเข้าใจถึงหลักการและก็เหตุผลต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูภาพ training การฝึกซ้อมประจำวันวันที่ สิบสาม มกราคมของขุนพลกิเลนผยองของเราภายใต้สภาพอากาศที่แบบ คูลๆกันแบบนี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ถ้าเกิดซ้อมเช้านะเขาว่าช่วงเช้าเนี่ย สิบเจ็ดสิบแปด องศาเลยนะฮะ ช่วงเย็นเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสี่ องศาก็ต่ำกว่าแอร์แล้วครับ บรรยากาศชิลจริงๆเลยละครับ นี่ครับการฝึกซ้อม keeper ผู้รักษาประตูนะครับพี่จุนนะฮะก็คงจะต้อง train อย่างหนักละครับเออในส่วนของพี่ต้นสมพรยศนอกจากจะต้องรักษามาตรฐานตัวเองอยู่แล้ว ก็ยังจะต้องมาปั้นน้องปาล์มกรกฎด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ พร้อมสำหรับเกมไทยลีกนะฮะจริงๆแล้วน้องปาล์มเองก็ training ตัวเองมาอย่างหนักนะครับนอกจากการฝึกซ้อมส่วนตัวนี่ก็ไปฟิตเนสกับน้องข้าวปุ้นด้วยนะฮะตอนนี้น้องข้าวปุ้นย้ายไปเล่นให้กับเกษตรศาสตร์ได้สัญญายืมตัวนะครับเมืองทองของเราก็เลยดึงน้องเทปนะฮะจากอยุธยา เอฟ ซี เข้ามาฝึกซ้อมด้วยนะครับน้องเทปเองช่วงนี้ไทยลีกสามตัดจบใช่ไหมฮะก็ดีเลยละครับได้มาฝึกซ้อมกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะฮะกับน้องภูด้วยนะฮะ
กินให้พี่มากินให้พี่ก่อนเร็ว
คดีคือภาพบรรยากาศการเทรนนิ่งประจำวันที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ หวังว่าเร็วๆนี้เราจะได้กลับมาแข่งขันกันแบบสนามปิดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ายอดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้ก็ก็ลดลงเยอะเลย แล้วก็เห็นว่าทางไทยลีกเองเสนอทางฝั่งรัฐบาลนะฮะเพื่อที่จะให้กลับมาเตะแบบสนามปิดกันอีกครั้งหนึ่งภายในเดือนหน้านะครับ ก็หวังว่าสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นนะครับ ฟุตบอลไทยลีกของเราจะได้เดินหน้ากันต่อนะครับ เพราะตอนนี้ก็เข้าใจแต่ละสโมสรก็ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายกันหนักอึ้งกันเลยทีเดียว ให้กำลังใจสโมสรแต่ละสโมสรด้วยแล้วกันนะฮะ โดยเฉพาะสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราผ่านวิกฤตภาวะโควิด สิบเก้า ไปให้ได้นะครับ สู้ๆนะครับ
Keep him inside. Keep him inside.